ก็วันนี้ผมมีอีกหนึ่งเพลงนะครับที่เป็นเพลงที่ บอกบอกความรู้สึกต่อแม่นะครับ เป็นเพลงที่อยากจะถ่ายทอดแทนลูกๆทุกๆคนนะครับ แล้วก็อยากจะกราบสวัสดีแม่ทุกๆท่านนะครับ ผม ทุกๆคนน่ารักจริงๆผมเชื่อว่าทุกๆคนรักลูกของท่าน แล้วก็ ผมเชื่อว่าเด็กอย่างเรานะฮะก็รักแม่ใช่ไหมครับ นะครับผมถ้าใครร้องได้ก็ช่วยร้องนะครับ แม่เอ๋ยแม่จ๋าครับ
แม่เอ๋ยแม่ เติบโตขึ้นมาเหนื่อยไหม แต่ยังเล็กแม่ที่ไร ถึงลูกมากมายให้ลูกได้มีวันเด็ก ให้ลูกได้มีเส้นทาง ขอเสียงคนที่มีหัวใจรักแม่หน่อยได้ไหมครับ เยอะที่สุดเลย อ่ะช่วยกันนะ ทิ้งความฝันเพียงฝัน แม่ไปตลอดกาล ขอบคุณที่แม่ดูแลเรื่องราว จากสิ่งที่มี ความฝันที่
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ น่ารักที่สุดเลย
Singto เดอะสตาร์นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมเอ่อ
สวัสดีครับ
Singto ครับใกล้ๆวันแม่ละนะครับแล้ววันนี้โอ้โหแฟนๆ Singto มากันเยอะมากโดยเฉพาะเอ่อน้องๆนะครับ ชาวอยุธยาหลายหลายคนนะครับชูป้าย Singto ถ่ายรูปกันเพียบเลยนะครับวันแม่เตรียมอะไรเป็นพิเศษให้คุณแม่ครับ
ครับผมวันแม่นะครับผมก็คือทุกๆปีผมก็จะ มีของขวัญให้คุณแม่อยู่แล้วครับแต่ว่าปีนี้พิเศษนิดนึงเพราะว่าผมได้รับรางวัลลูกกตัญญูด้วยแล้วก็ผมก็จะเอารางวัลนี้แหละครับไปมอบให้กับคุณแม่ในปีนี้ ครับผมใช่ครับผม
โต ได้รับรางวัลลูกกตัญญูประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จะรับวันที่ สิบสอง ใช่ไหมครับสองสิงหาคมก็จะรางวัลนี้ให้คุณแม่
ใช่
นะครับที่เห็นเนี่ยที่ก็มีของ Singto ก็มีที่เคยออกดอกมะลิ
ใช่ครับผมดอกมะลิครับ
ใช่ไหมครับแล้วสมมุติว่าใครที่อยากจะได้ได้ดอกมะลิเหมือนเหมือนเหมือน Singto อย่างเงี้ยนะครับตอนนี้เนี่ยจะมีจำหน่ายด้านด้านหลังอยากจะพูดอะไรกับกับดอกมะลิที่เป็นตัวแทนสำหรับวันแม่ครับ
ครับผมก็ถ้าพูดถึงดอกมะลินะครับก็คือดอกไม้ที่ทุกคนคงรู้ว่าเป็นดอกไม้ประจำวันแม่ใช่ไหมครับสำหรับเราแบบลูกเด็กๆบางคนที่แบบอยู่ในวัยเรียนยังไม่มีรายได้นี่ครับผมก็คงยังจะซื้อของที่มี ราคาแพงไม่ได้แต่ผมว่าแค่สิบบาทหรือยี่สิบบาทเพื่อซื้อดอกมะลิให้แม่สักช่อหนึ่งหรือว่าดอกหนึ่งนะครับแล้วก็ไปกราบแม่แล้วก็ไปบอกแม่ว่าลูกจะตั้งใจเรียนลูกจะเป็นคนดีแค่นี้คุณแม่ก็ดีใจที่สุดแล้วครับ
ครับ สุดท้ายครับอยากจะฝากอะไรกับแฟนๆของ Singto ในวันนี้บ้างครับเชิญนะ
ครับผมก็อยากฝากถึงทุกคนนะครับยังไงก็อยากให้ติดตามผมนะครับ Singto นะครับตอนนี้ ผลงานล่าสุดนะครับกับละครนะครับผมก็อยากฝากทุกคนติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็มีซิงเกิลเพลงนะครับมาจากไหนก็รักเธอนะครับแล้วก็กำลังจะมีอัลบั้มเดี่ยวในเร็วๆนี้นะครับยังไงก็ ยังไงก็ ตอนนี้ดู Singto ใช่ไหมครับกลับบ้านวันจันทร์อย่าลืมไปเชียร์สงกรานต์ด้วยนะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ Singto เอาละครับตอนนี้นะ เรามีศิลปินอีกเยอะมากเลยครับตอนนี้ก็ต่อขออนุญาตต่อเนื่องกันเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า โอ้ยเยอะแยะไปหมดเลยครับหลังจากที่เราได้ดู Singto แล้วนะครับตอนนี้เรามาถึงอีกหนึ่งนักร้องนะครับจากฝั่ง